กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศสวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการพัฒนาอาชีพนะครับ เราจะมากินง่ายขายคล่องกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุท คงเทศ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
มาถึงช่วงเวลาที่นอกจากว่าเราจะช่วยทำให้คุณผู้ฟังของเรานี่ได้รับประทานอาหารอร่อยกันแบบง่ายๆแล้วนะครับ ยังสามารถจะไปต่อยอดให้เขาสามารถมีอาชีพเสริม
อืมได้เลย
บางคนบอกว่าอุ๊ยเสริมแล้วไม่ไหวแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าลูกค้าชอบเหลือเกินก็เลยกลายเป็นอาชีพหลักไปเลย <laughs> นั้น
<chuckles>
ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ ดีใจมากๆถ้าหากว่ารายการของเราจะช่วยทำให้คุณผู้ฟังได้รับประโยชน์นะฮะ
เป็น ใช่ทำให้สามารถที่เป็นอาชีพหลักได้ด้วยเนี่ย
ใช่ครับ เพราะประโยชน์ของเราเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์สองทางเลยทางหนึ่งกับตัวท่านเองว่าให้ท่านได้บริโภคอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็มีกรรมวิธีในการทำที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทย
ค่ะ ค่ะ
กับท่านยังสามารถที่จะเพิ่มเติมรายได้ให้กับตัวท่านเองให้กับครอบครัวของท่านได้นะครับ ดีใจที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ครับเราจะมาพัฒนาอาชีพที่แหมจริงๆของเราก็ไม่ไม่ไม่เคยแปลกเปลี่ยนไปจากเรื่องของอาหารอยู่แล้ว <laughs> นะครับ
<chuckles>
แต่ว่าอาหารวันนี้เนี่ยคือถ้าพูดแยกชื่อออกมานะครับ จะมีหลายคนที่รู้สึกว่ามันจะไปได้ไกลสักแค่ไหนเหรอ เพราะว่า <laughs> มันก็ดูเป็น
มีเยอะแล้ว
มามันเป็นของพื้นๆเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปนะครับ
อืม
ดูจะน่าเบื่อซะด้วยซ้ำเพราะว่าจากชื่อเนี่ยคิดว่านะครับเวลาที่ไปอยู่ในในเมนูให้คนเปิดดูมักจะถูกเปิดข้าม <laughs> เขา
เออ
เขาจะไปหาอะไรที่มันดูวิลิศมาหราสวยงามหรูหราเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาหารไทยของเรานะครับเสน่ห์อย่างหนึ่งเอกลักษณ์เฉพาะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันต้องไม่ใช่แค่อร่อยเท่านั้น
ใช่ อือฮึ
มันต้องหอมมันต้องสวยมันต้องดูแล้วเนี่ยมันน่าสัมผัสน่าลิ้มลองเพราะฉะนั้นตัวการบริโภคด้วยตาด้วยกลิ่นอะไรพวกนี้มันต้องมาด้วยแต่ไอ้เจ้าตัวอาหารที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยไม่ <laughs> ไม่น่าที่จะเป็นที่เตะตาขนาดนั้นนะคุณผู้ฟังอยากรู้แล้วว่าวันนี้จะคุยกันเรื่องอะไรวันนี้อาจารย์นำเมนูอะไรมาฝากกันครับ
ต้องบอกก่อนว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่เตะตา
ครับ
แต่เราจะต้องมีวิธีการ
ฮะ
ที่ทำให้มันแปลกใหม่
เป็นที่น่าสนใจอ่า
ใช่ค่ะ ถ้าทำเหมือนๆก็คือก็เหมือนกันทุกร้านอะ
ใช่
แล้วก็มีเยอะมากเยอะจริงๆนะคะ
ฮะ <laughs> ครับ
จริงๆแล้วเมนูนี้ก็คือแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานนะอาจารย์โอ้เขามี
ธรรมดา ธรรมดา
<laughs> กันทั่วไปแล้วก็เวลาที่เปิดเมนูมาในตามสมมติไปร้านอะไรสักร้านหนึ่งอยากจะพาพ่อแม่ไปกินข้าวอย่างเงี้ยคงไม่มีใครสั่งแกงเขียวหวานเพราะว่าที่บ้านก็ทำกิน
ใช่แล้ว นะคะ อ่า
เอ๊ะอาจารย์ก็เลยจะปรับปรุงเพิ่มเติมความเป็นแกงเขียวหวานของเราเนี่ยให้กลายเป็นอะไรอย่างไรต้องมาฟังกันอาจารย์ครับชื่อเนี่ยบอกว่าแกงเขียวหวานหลายคนที่ไม่คุ้นเคยกับเรื่องการทำอาหารเนี่ยก็มักจะคิดว่ามันต้องเป็นไปตามชื่อคือหนึ่ง
อืม อืม เขียว
มันต้องเขียวและสองมันต้องหวาน
มันต้องหวาน <chuckles> อย่า
<laughs> ในความเป็นจริงเป็นแบบนั้นไหมฮะ
อย่าเพิ่งค่ะ อย่าเพิ่ง จริง ๆ แล้วแกงเขียวหวานนั่นก็คือเป็นแกงไทยใส่กะทิชนิดหนึ่ง
ครับ
นะคะ ซึ่งมีมานานแล้วพอสมควร
ครับ
นะคะ หลักฐานตั้งแต่มีเรื่องของการใช้กะทิในการมาบริโภค
ครับ
แต่ว่าพอพูดถึงคำว่าเขียว เอ๊ะ ทำไมมันต้องเขียว
อ่า
ถ้าพูดถึงแกงเราจะนึกถึงว่าแกงแดงเป็นส่วนใหญ่ เพราะพริกที่เรามาตำน้ำพริกเนี่ย
ใช่ครับ
คือพริกขี้หนูแห้ง พริกแห้ง
ฮะ
ซึ่งเป็นพริกแดง
ใช่ เวลาพูดถึงพริกเรื่องพูดถึงความเผ็ดเนี่ยเราไม่คิดถึงสีเขียวเราคิดถึงสีแดง
ใช่ค่ะอ่า
ฮะแต่ที่มันกลายเป็นแกงเขียวหวานเพราะว่ามันไปใช้
พริกเขียวอะแหละ
พริกเขียวนั่นเองฮะมันเราไม่ได้แบบว่าโอ้โหใส่สีเขียวสะท้อนแสงอะไร
ค่ะ อ่า
<laughs> เข้าไปขนาดนั้นไม่ได
ห้ามใส่สีนะคะห้ามใส่สีนะคะ
้
เสีย เดี๋ยวจะไม่ ไม่อร่อยเท่าที่ควรนะคะ
อ่าใช่
อ่า เราจะใช้ อ่า พริกขี้หนู
ครับ
หรือไม่ก็พริกจินดาก็ได้แต่ต้องเอาแต่พริกสีเขียว
ครับ เป็นสีเขียว
ค่ะ
นะครับแล้วอาจารย์มีเคล็ดลับซึ่งเป็นเคล็ดลับเฉพาะของคนไทยมาแต่โบราณว่าเวลาใส่พริกเนี่ยเราจะต้องใส่อะไรเพิ่มเติมด้วยอาจารย์
อันที่หนึ่ง ถ้าอยากจะให้หอมพริกโดยเฉพาะพริกขี้หนูสวน
ครับ
ถ้าอยากจะให้หอมต้องใส่ก้านเข้าไปด้วย
อ๋อใส่ก้านเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ตำรับตำรับเดียวกับที่บ้านผม
อ่า ใช่ค่ะ เอ่อ <chuckles> แกงเขียวหวานเนี่ย เป็นแกงที่ถึงมันชื่อด้วยความที่ว่าเขียวหวาน
<laughs> ครับ
แน่ๆ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เผ็ดจัด
ครับ
นะคะ เผ็ดน้อยๆ
ฮะ
พอเผ็ดน้อยๆปั๊บ เราใส่พริกเยอะก็ไม่ได้
อ่า
ถ้าใส่พริกเยอะไปเนี่ยมันก็เผ็ดแน่นอน
แต่เรายังอยากได้สีเขียวเพิ่ม
อืม
เราก็เลยต้องใส่
ที่บ้านเราจะใช้ใบพริกค่ะ
ใบพริกนะครับคือ
เอ่อ ของจากธรรมชาติของที่อยู่ในเมนูเนี่ยแหละ
ครับ
เอามาเป็นองค์ประกอบเสริมเพื่อให้เกิดความ อ่า ให้เกิดสีสอดคล้องตามชื่อ
ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกพืชผักตามธรรมชาตินะครับรสชาติที่มันโดดเด่นเนี่ยมันอาจจะไปเข้มข้นกันอยู่ที่ตัวบางส่วนแต่ในขณะเดียวกันตลอดทั้งทั้งต้นของมันเนี่ยมันก็จะมีรสชาตินี้เพราะว่าสารที่มันก่อให้เกิดความเผ็ดความร้อนทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้มันจำเพาะเจาะจงมาอยู่ที่ตัวเมล็ดเท่านั้นนะครับมันก็มีอยู่ตามกิ่งก้านใบอะไรเพียงแต่ว่าตรงส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะลดน้อยลงไปบ้าง
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ๋อ
นะครับซึ่งจะเป็นแบบนี้กับพืชพันธุ์โดยทั่วไป
โดยทั่วไปค่ะอืมอืม
ครับผมเอาละคราวนี้เราก็จะใส่ทั้งตัวเม็ดเมล็ดเม็ดเอ๊ะเม็ดสินะ
เม็ดพริก
เม็ดพริกนะ
อ่า
<laughs> แล้วก็ที่คั่วนะฮะก็คือว่าไม่ต้องเด็ดออกนะครับแล้วก็
อืม ใบ
ใบซึ่งปริมาณในการใส่พริกของเราทั้งรวมทุกอย่างแล้วเนี่ยมันน่าจะแบบพอชั่งได้อาจารย์
อ่า เอางี้ เรา มัน ตอนนี้ เราพูดถึงคำว่าแกงเขียวหวาน
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องแบ่งออกเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนที่หนึ่งคือส่วนของเครื่องแกง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งคือเป็นส่วนส่วนเป็นที่เป็นเครื่องประกอบอื่นๆทั้งทั้งเนื้อสัตว์และก็ผัก
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
เราเริ่มต้นที่มาทำเรื่องของเครื่องแกงกันก่อนนะคะเครื่องแกงเราก็เริ่มต้น
เครื่องแกงครับ
คนโบราณสมัยก่อนไม่เคยนับหรอกนะว่าจะใช้พริกเท่าไหร่เนี่ย
เขาจะบอกว่าหยิบมือหนึ่งหรือว่าปลายก้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม เออไปเอาเอามาขยุ่มหนึ่งขยุ่มไอ้ขยุ่มขยุ่มเล็กขยุ่มใหญ่
ขยุ้มหนึ่งอ่า เออ
แต่มันก็แล้วแต่ด้วยนะคะเพราะว่าบางหน้าเนี่ยหน้าร้อนในพริกเผ็ดจัดมาก
เออ
หน้าฝนเนี่ยหน้าฝนก็เผ็ดน้อยหน่อยเพราะน้ำมันเยอะนะคะเพราะนั้นก็ขยุ่มหนึ่งก็สักประมาณ
ครับ ครับ
ยี่สิบเม็ดได้มั้ง
อ่า โดยประมาณ
นะ โดยประมาณนะคะเอาพริกขี้หนูมาสักยี่สิบเม็ด
นะครับ
อ่าอาจจะอาจจะเอาพริกจินดามาสักนิดหน่อยแล้วแต่ตามชอบหรือจะใช้พริกขี้หนูอย่างเดียวก็ได้ถ้า
ครับ
ไม่ชอบเผ็ดจัดมากนะคะ
อืม ครับ
ต่อมาอ่าเครื่องแกงอื่นๆก็เหมือนกับเครื่องแกงทั่วๆไป
ครับ
นะคะอย่างเช่นตะไคร้
ตะไคร้ก็เขียว
แล้วก็ตะไคร้อ่าตะไคร้ซอยมาสักหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
ข่าซอยสักหนึ่งช้อนชาแล้ว
ข่าก็ยังเขียวและขาวอยู่นะฮะ
ค่ะ เราใช้ข่าน้อยหน่อยเพราะว่ามันจะมีความ คืน
ครับ
แรงกว่าตะไคร้นะคะผิวมะกรูดหนึ่งช้อนชา
ครับ เขียวแน่นอน
อ่ารากผักชี
เขียวด้วย
หนึ่งช้อนโต๊ะ
<laughs> ครับ
อ่าทีนี้เข้ามาสู่เรื่องของพวกหัวละ
ครับ
หอม
ฮะ
หอมแดงสองช้อนโต๊ะ
ครับ ครับ
กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ ฮะ
ลูกผักชี
ครับ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
อืม
ยี่หร่าสองช้อนโต๊ะ
ครับ
นะคะแล้วก็กะปิหนึ่งช้อนชา
อืม มีไม่เขียวอยู่แค่กะปินี่แหละ
อ่า
<chuckles>
อ่าแล้วก็จริงๆแล้วเวลาเราตำตำน้ำพริกโดยทั่วๆไปมีหนึ่งอย่างที่ ไม่ว่าจะบอกให้ใส่หรือไม่ให้ใส่คนโบราณจะต้องบอกว่าเอามาใส่ยัง
อืม <chuckles>
เกลือ
อ๋อ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเวลาตำน้ำพริกอ่ะ
แล้วต้องเป็นเกลือเม็ดด้วยนะ
ใช่ต้องเป็นเกลือเม็ด
เวลาจะตำน้ำพริกอะต้องเป็นเกลือเม็ดนะครับ
อืม
ผมก็ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะต่างกัน มันก็เค็ม ๆ แต่ว่าพอถึงเวลาที่เราทำ มันต้องเป็นคนมีประสบการณ์อะ ต้องเคยลองทำ หรือเคยลองชิมอะ คุณจะรู้สึกเลยว่ามันต่างกันจริง ๆ หยิบเกลือเม็ด
ต่างค่ะ
หนึ่ง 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 เกล็ดน่ะ
อ่า
ใส่ปากเคี้ยวนะ กับแตะเกลือป่น
ไอ้
หนึ่งหนึ่งปลายนิ้วเนี่ย
ที่มีขายเนี่ย
แตะลิ้นน่ะ รสชาติมันต่างจริง
เออในลักษณะของเกลือสมุทรเนี่ยเขาบางทีเนี่ยโดยเฉพาะทางทางใต้นะคะ
ครับ
เขาจะเรียกว่าเกลือหวาน
อืม ใช่ครับ มันจะมีความกลมกล่อมอยู่นิด
ใช่
ๆ นะครับคือเค็มน่ะมันเค็มแหละ
เมื่อ
แต่มันไม่ได้เค็มโดดจี๊ดเหมือนเกลือป่น
เค็มเออ ใช่เมื่อแล้วก็พอกินน้ำไปมันจะมีความหวานเล็กๆอยู่ปลายลิ้น
ครับ อา ใช่
แล้วก็เออเกลือเขาบอกตอนแรกไปเขาบอกว่าอันนี้เกลือหวานมันหวานตรงไหนแล้วมันก็คือเกลือนี่แหละนะคะอ่ะ
ครับ <laughs> เอาล่ะ คราวนี้ อ่า น้ำพริกที่ เอ่อ ที่เราจะ พริกแกงนะครับ ที่เราจะ จะตำเนี่ย คือตัวลูกผักชียี่หร่า อาจารย์แนะนำว่าก่อนตำต้อง
เอาไปคั่วก่อนคั่วให้หอมค่ะ
คคั่ว คั่วให้หอมนะครับ ไม่ต้องคั่วให้มัน
ค่ะ
โอ้โฮ จน
อย่าไหม้นะ
ดำไหม้ <chuckles> ใช่ครับ แล้วก็ตำพวกที่มันมีความแข็งที่มันละเอียดยากเนี่ยก่อน่เลยนะครับ
ใช อ่า
แล้วก็ค่อยใส่อย่างอื่นตามลงไปจนครบ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือหมายความว่าตัวปริมาณที่ให้มาทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงแค่ให้มันได้สัดส่วนของความเป็นน้ำพริก หรือว่าทั้งหมดนี้ที่ตำเอาไปใช้หมดครับ
แล้วแต่ถ้าทำเยอะก็ใช้ได้เลย
อ่า
นะคะ จริงๆแล้วนะในถ้าสมมติเราทำแกงเขียวหวาน
ครับ
นะคะ เราก็เลือกออกมาว่าเอาละเอาน้ำพริกแกงมาแค่นี้
ครับ
กับต่อเนื้อสัตว์อะไรต่ออะไรเท่านี้นะคะ
ครับ
แต่อันนี้คือเราทำเตรียมเอาไว้
เตรียมไว้
ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะทำเพื่อจำหน่าย
อืม
ก็ได้ได้น้ำพริกมาเท่าไหร่ เอาไปตำหมดเลยก็ได้ แล้วก็เพิ่มสัดส่วนของ
เครื่องอ่า
กะทิของเนื้อสัตว์ของเครื่องอะไรให้มันเหมาะสมสอดคล้องเท่านั้นเอง
ถ้าอย่างนั้นในกรณีนี้นะครับผมเราลองกะประมาณปริมาณสำหรับแค่หนึ่ง portion หนึ่ง หนึ่งการเสิร์ฟ
ค่ะ
ก็แล้วกันนะครับว่าหลังจากที่ได้มาแล้วน้ำพริกเนี่ยเราก็จะเอามาใช้
ค่ะ ในการทำแกงเขียวหวาน
ครับ
แต่ว่าวันนี้ที่บอกนะคะ เราจะทำเป็นลักษณะของซุปเขียวหวาน
ซุปเขียวหวานกับแกงเขียวหวานมันฟังแล้วมันแตกต่างกันแน่นอนในเรื่องของเนื้อสัมผัสแล้วก็ภาพด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะ อ่า
ความประสบการณ์คือเวลาที่เราพูดถึงอะไรก็ตามที่มันเป็นซุปซุปทั้งหลายเราจะนึกถึงฝรั่ง
ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าไอ้เขียวหวานเนี่ยไม่เคยเจอว่ามีฝรั่งที่ไหนทำ <laughs> อันนี้เราจะ
<laughs> เรา
ผสมผสานกันเพื่อการขาย
เราไงคะ ถูกต้องเลย
อ่าครับ
มันจะต้องมีเราจะต้องมีอะไรที่มันแปลกใหม่ที่จะเป็นจุดดึงดูดลูกค้า
โอเคได้เลย
เราจะทำเป็นซุป
คือ คือถ้าเป็นแกงเขียวหวานเนี่ยสมมุติว่าเราทำน้ำพริกออกมาได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ตั้งน้ำกะทิเอาพริกแกงใส่ลงไปใส่เนื้อสัตว์ใส่ผักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ผัดผัดทำแกงมื้อ เออหาใช่ ก็ได้แกงหนึ่งชาม
แต่พอนี้ พออาจารย์จะทำเป็นซุปที่ว่าเนี่ย
อืม
คำว่าซุปมันจะมีอยู่สองลักษณะที่ผมจะนึกออกนะครับคือซุปใสกับซุปครีมข้น
ค่ะ อืมฮึ
คือซุปใสก็อย่างที่เราอาจจะเคยกินซุปมะเออไม่ใช่ซุปมะเขือเทศซุปซุปเอ่อเอ๊ะแบบภาพมาแล้วนะเนี่ย
<laughs> เอาเหมือนซุปญี่ปุ่นก็ได้
<laughs> ซุป
น้ำซุปเนี่ย
อ่า ซุปมิโซะเงี้ยมันก็จะเห็นว่าเป็นซุปใสใช่ไหมครับถ้าเกิดเป็นซุปครีมข้นเนี่ยก็อย่างซุปข้าวโพด
ซุปมิโซะอ่ามันก็ใสๆอ่า ซุปข้าวโพดซุปเห็ดซุปฟักทองซุปอะไร
ซุปเห็ดอย่างเงี้ย ใช่ซึ่งในกรณีนี้ของเราที่จะทำเป็นซุปเขียวหวานเออเราจะทำเป็น
มันจะข้นๆพอไป เรานึกถึงภาพแกงเขียวหวานเราแกงเขียวหวานเราใส่กะทิใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นซุปมันก็ต้องเป็นซุปครีมข้น
เป็นซุปครีมข้นเขียวหวานนะฮะ
อืม
ซึ่งซึ่งเดี๋ยวต้องให้อาจารย์เล่าให้ฟังต่อไปแล้วว่าทำแบบนี้เนี่ยมันจะไปช่วยอะไรในเรื่องของการขายแล้วมันจะทำให้ผู้ซื้อผู้บริโภคเนี่ยเขาได้รับประสบการณ์แปลกใหม่ประสบการณ์ร่วมได้อย่างไร
อืม อืม
นะครับใช่เลยครับ
ด้วยความที่เอ่อณปัจจุบันนี้คนเราเนี่ยนะคะรับอารยธรรมรับการเปลี่ยนแปลงรับการถ่ายถ่ายเททางวัฒนธรรมค่อนข้างเยอะ
ครับ
นั้นการรับประทานอาหารที่เลียนแบบของต่างชาติเริ่มมีความสนใจเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ถ้าสมมติเรามีการทำเมนูอาหารไทย
ครับ
ให้มันมีลักษณะพิเศษเฉพาะแล้วเราสามารถที่จะบอกได้ว่าเขาเอาไปทำอะไรต่อได้
อืม
นะคะ ถ้าสมมุติคุณจะทำเป็นซุปที่กินกับขนมปังก็ได้
ครับผม
ทำซุปเขียวหวานของเราเนี่ยนะคะเอาขนมปังปิ้งนะคะแล้วก็เอาตักน้ำซุปมาหรือเอาเอาตัวซุปเนี่ยเป็นตัวดิบ
อา ครับ
เราก็จะได้อีกเอ่อ texture หนึ่งอีกความรู้สึกหนึ่ง
อีกทางเลือกที่จะทำให้ผู้บริโภคเองเนี่ยมีความสนุกในการกิน แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยทุกอย่างต้อง Camera Eat First <laughs> แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยต้องมีการนำประสบการณ์ไปแบ่งปันกันใน Social Network เพราะฉะนั้นการที่มีอะไรแปลกใหม่หรือการที่มีความรู้สึกว่าเราได้รับประสบการณ์ที่ไม่คุ้นเคยไม่เคยชินเนี่ยต้องถูกนำไปโพสต์แน่นอน
ถูกต้องเลยค่ะ
<laughs> ครับ
นอกเหนือจากเอาเอาเอาขนมปังไปจิ้มอยากจะกลับมาบริโภคแบบเดิมๆของเราก็ได้
ก็ได้ด้วย
ก็ได้ด้วยค่ะ
ด้วยตัวครีมซุปที่ว่านี้
ใช่ค่ะก็เอาข้าวตัก
ฮะ
แกงเขียวหวานเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนคล้ายๆกับแกงเขียวหวานผัดแห้ง
ฮะ อืม
แต่มันก็ไม่ได้ไม่เชิงผัดแห้งทีเดียวมันจะมีน้ำ
ครับ
น้ำขลุกขลิก
ครับ
นะคะ
แล้วเป็นขลุกขลิกแบบที่เป็นดูเป็น
หรือ
เป็นเนื้อครีมครีมด้วย
เป็นครีมค่ะ
อา
หรือคลุกกับขนมจีน
เออ
ก็ได้เหมือนเดิม
อาจารย์ครับ ต้องรีบทำเลยครับ ถ้าอย่างนั้น ฟังแล้วอยาก <laughs> ครับ
เอาไปทำเป็นข้าวผัดก็ได้ด้วยนะคะอ่าละอ่าทีนี้เราลองมา
อ่าเราได้เครื่องปรุงครับผม
เราเราเรามาลองลงมือทำกันเลยนะคะ
ได้ครับ
จุดเริ่มต้นเราเริ่มต้นทำเหมือนแกงเขียวหวานผัดแห้ง
ครับ
นะคะโดยเนื้อสัตว์ชอบอะไร
ครับ
แกงไก่แกงลูกชิ้น
หมูเนื้อ ลูกชิ้นปลากรายกุ้งอา
แกง เอ่อกุ้งสารพัดเลือกเอาได้เลยเราจะใช้เนื้อสัตว์เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกรัม
อันนี้ต้องเป็นเนื้อสัตว์ที่ทำสุกแล้ว หรือว่าเป็นเนื้อสัตว์สดครับ
ถ้าเป็นปลาอย่างเช่นเนื้อปลากายขูดเนี่ยทำให้มันสุกก่อน
ครับ ครับ
แต่ตัวอื่นเนี่ยสามารถใช้ไก่หั่นเนี่ยลงไปผัดได้เลย
คือสด ๆ ได้เลย ครับผม
ค่ะ
ครับ
โดยใช้พริกแกงเขียวหวานเนี่ยสองช้อนโต๊ะ
ครับ
ที่เราตำมาเมื่อกี้นะคะ
ครับ
เอามาแค่สองช้อนโต๊ะ
ครับ
เนื้อไก่หนึ่งร้อยสี่สิบกรัม
ครับ
มะเขือ
ครับ
เราก็จะต้องใช้ทั้งมะเขือเปราะมะเขือพวง
ครับ
เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้กับผู้บริโภค
ซึ่งมะเขือนี่ไม่ว่าจะเป็นมะเขืออะไรก็ตามนะครับ โอ้โฮ คุณค่าทางโภชนาการเพียบ
ใช่ค่ะ
ครับ
เราจะใช้มะเขือเปราะประมาณสักเอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยกรัม
ครับ
นะคะมะเขือพวงสักอืมเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย
อืม
หรือเกือบครึ่งถ้วยก็แล้วแต่ความชอบแหละ
ครับ
นะคะ
ครับ
ใบโหระพาหนึ่งถ้วย
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เหลือเป็นพวกเครื่องปรุงรสนะคะอย่างเช่นน้ำตาลปี๊บเอาสักครึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ อืม ครับ
อ่า ชื่อมันแกงเขียวหวานอาจจะต้องแถมหวานให้สักนิดนึงแต่จริงๆแล้วไม่ต้องหวานนะคะ
อา ใช่
ให้เค็มนำ
ครับ
นะคะ
ครับ
ใบมะกรูดฉีก
ครับ
สักสี่ห้าใบ
ครับ
นะน้ำปลาปรุงรสสักนิดนะโอเคเราก็เริ่มต้นด้วยการใช้อ๋อลืมกะทิกะทิหัวกะทินะคะ
อืม ครับ <chuckles> ครับ
สักหกช้อนโต๊ะ
หก ช้อนโต๊ะครับ
ค่ะเราก็เริ่มต้นจากการเอากะทิเนี่ยนะคะ
ครับ
ไปผัดกับเครื่องแกงเดิมตามตามสไตล์ที่เราทำแกงทั่วๆไปอ่าเอาผัดเสร็จเอาผัดกะทิกับน้ำพริกให้หอมก็ใส่เนื้อสัตว์
ครับ แกงเขียวหวานครับ ครับ
แล้วก็ใส่เครื่องอื่นๆลงไป
ครับ
ยกเว้นใบมะกรูด
ครับ
กับใบโหระพาไว้ใส่ทีหลัง
ยังไม่ใส่ ครับ
นะคะพอเป็นอย่างนี้แล้วก็ชิมรส
ครับ
ตรงนี้สิ่งที่เราได้เราจะได้เป็นแกงเขียวหวานผัดแห้ง
อา เพราะมันจะ อืม ไม่ได้เป็นแกงน้ำนอง มันจะขลุกขลิกสักหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ ถูกอ่าทีนี้เราต้องการทำทำให้เป็นซุป
ครับ ครับ
เราคงจะต้องใช้เอ่อองค์ประกอบของที่เป็นอาหารฝรั่งเข้ามาเป็นส่วนประกอบ
ครับ
คือใช้นมข้นจืด
นมข้นจืดครับ
ใช้นมข้นจืดอีกสักประมาณหนึ่งครึ่งถ้วย
ครึ่งถ้วยครับ
นะคะผสมกับครีมซุปเบส
ครีมซุปเบส ก็คือเหมือนเป็นตัวฐานที่จะทำให้เกิดครีมซุป
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่มีขายโดยทั่วๆไปตามร้านอาหารนะคะตามร้านที่ขายพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับทำอาหารเนี่ย
ครับ ครับ
แมคโครก็มี
ครับ
ตัวนี้นะคะ
แม็คโคร ฟู้ดแลนด์ อะไรทั้งหลายแหล่มีทั้งนั้นครับ
มีค่ะ ก็ใช้ครีมซุปเบสเนี่ยนะคะมาละลายกับนมข้นจืด
ครับ ปริมาณเท่าไรครับ ครีมซุปเบส
ครีมซุปเบสเนี่ยประมาณแค่หนึ่งประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพอ
นิดเดียว
ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะมันมันจะมีความเข้มข้นสูง
นะครับ ครับ ครับ
ถ้าถ้าชอบข้นมากเราอาจจะเติมได้
ครับ
หรือคิดว่ามันข้นเกินไปก็ลดลงได้
ครับ
นะคะเอาตัวครีมซุปเบสเนี่ยละลายนม
ขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะครับว่าใช้ยี่ห้อแบบไหน ความหนาแน่นมันมากน้อยแค่ไหน ก็ดู
ใช่ค่ะ
ดูข้างกล่องเอาก็ได้
ค่ะ
ครับ
ก็ละลายกับนม
ครับ
ให้ละลายก่อนนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้ายัง
ก่อนใส่
ก่อนใส่ค่ะเพราะว่าถ้ายังไม่ละลายเนี่ยมันจะออกมาเป็นก้อนอย่างนั้นเลย
ใช่ ใช่ครับ เหมือนเนี่ย เหมือน เหมือนสมมุติ อะ นึกภาพออกไหมว่าทำราดหน้า ตอนที่จะใส่แป้งอะ
แป้ง
ใช่ครับ มันต้องละลายแป้งกับน้ำก่อนแล้วค่อยเทลงไป
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเทน้ำลงไปแล้วใส่แป้ง <laughs> ไม่ใช่
แป้งก็ออกมาเป็นก้อนให้เรารับประทานด้วย
นะครับ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> นะคะ
อา อันนี้พอใส่ครีมซุปเบสกับตัวนมจืดลงไป
ค่ะ
เรียบ เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ
แล้วก็อ่าพอใส่ลงไปปั๊บชิมรสอีกหนึ่งครั้งให้ได้รสชาติที่ต้องการ
ครับ ครับ
ดูปริมาณน้ำ
ครับ
ว่ามันเพียงพอ
ครับ
สำหรับความต้องการของเราไหม
ครับ
คือมันจะ texture มันจะเป็นลักษณะของเป็นตัวครีม
ครับ
นะคะน้ำแทนที่จะเป็นน้ำใสๆ
ครับ
น้ำก็จะเป็นเหมือนครีมซุป
หนืด ๆ อาครับ
อ่าเหมือนเป็นน้ำครีมซุปนะคะแล้วก็สามารถที่จะเอาขนมนึกถึงภาพเหมือน
ครับ
ซุปฝรั่งทั่วๆไป
ใช่เอาขนมปังมาจิ้มขึ้นมาได้ตัวขนมปังไม่ได้เป็นละลายเละลงไปเหมือนกับใส่ไปน้ำในน้ำแกง
อืม อ่าได้อ่า ใช่ค่ะอ่า
นะครับสามารถจะตักจิ้มขึ้นมาได้หรือจะเอามาเป็นหน้าตั้งของอะไรสักอย่าง <laughs> คือตักขึ้นมาตั้งหน้า
อืม เด้อน่า ค่ะค่ะ
ได้หมดเลยนะครับซึ่งน่าสนใจมากเลยอาจารย์เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ทำยาก
ไม่ทำยากก็คือมันทำทั่วๆไป
คือ มันก็เหมือนทำแกงเขียวหวานทั่วไปเพียงแค่เติมตัวนมจืดกับครีมซุปเบสเข้าไป
แค่นั้นเอง
เท่านั้นเพียงแต่ต้องอยู่ในสัดส่วนปริมาณที่ถูกต้อง
ค่ะแล้วก็สุดท้ายค่อยใส่ใบโหระพากับใบมะกรูดฉีกอ่า
นะครับ ใบมะกรูดซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของไทยมีการตกแต่งหน้าแล้วก็ทำให้เห็นว่าอันนี้ไม่ใช่อาหารฝรั่งนะจ๊ะ
อ่า
อันนี้อาหารไทยมีใบโหระพาอยู่แบบนี้กินกับอะไรได้บ้างอาจารย์
ของไทยนะคะอืม จะไปทานกับ ทานกับข้าวโดยทั่วๆไปก็ได้
ก็เอามาคลุกเลย
ก็มาคลุกเลยจะจะตักมาคลุกเลยอ่า
ตักมาคลุก มันจะข้นหน่อยหนึ่งฮะ อืม
จะทานกับขนมจีนโดยทั่วไปเนี่ยเอ่อเคยทำขายที่ร้านนะคะลูกค้าชอบกับขนมจีนมาก
อืม ครับ
พอลูกค้าบอกไม่ต้องการน้ำเยอะๆเออแล้วก็เนี่ยโหอร่อยมากกับขนมจีน
<laughs> ใช่มันจะไม่แฉะแฉะไปมาฮะ ครับ
หรือจะกินกับขนมปัง
อืมก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเป็นแล้วเป็นขนมปังชนิดไหนก็ได้นะฮะ
ก็ได้ ค่ะ ที่ไหนก็ได้เหมือนกัน
จะเป็นบันจะเป็นขนมปังฝรั่งเศสจะเป็นขนมปังแผ่นได้หมดเลยอ่ะ
ได้หมดเลยอ่ะ
จะปิ้งไม่ปิ้งอ่ะ
เอานม อืมถ้าไปปิ้งซะหน่อยก็ก็อืมอร่อยแล้วนะคะ
แค่ฟังก็อร่อย <laughs> ใช่แต่
หรือ
อ่า
อยากเอาไปทำเป็นข้าวผัด
ครับ
แกงเขียวหวานก็ได้
ก็เอาข้าวโปะเข้าไปผัดต่อ
อ่า
แต่ทีนี้มันมีความเข้มข้นแบบนี้สมมุติว่านี้คิดเองฮะอาจารย์อยากจะย้อนกลับมันดึงให้มากลายเป็นแกงเขียวหวานน้ำนองๆอีกเนี่ย เรา
ได้เลยเติมกะทิลงไปเลย
เติมกะทิลงไปไปต้มให้มันเดือดซะ
ใช่
มันก็จะเจือจางความเป็นซุปไอ้ครีมข้นนั้นออกไปซะ
ค่ะเพราะว่าลักษณะของครีมซุปเบสเนี่ยมันทำให้มีความข้นแต่ไม่ได้หนืดเหมือนเราใส่แป้ง
ฮะ อืม นี่ไง
ไม่ได้หนืดเหมือนใส่แป้งนะคะเพราะ
นี่ไง ครับครับ
แล้วก็มันยังมีกลิ่นหอม
ครับ
ของเอ่อพวก เอ่อครีมอะครีมเหมือนกับกะทิกับนมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ ครับ
ในบางตำรามีการใช้นมในทำแกงเขียวหวานก็มี
อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราเราเกิดบอกว่าโอเคทำแล้วลูกค้าบอกว่าขอเป็นแบบแกงน้ำเยอะๆหน่อยได้ไหมเพราะชอบน้ำ
ฮะ
โอเคคุณก็ต้มกะทิ
เติมเข้าไป
เติมเข้าไปเรียบร้อยคุณสามารถทำเป็นแต่ละพอชั่นได้เลย
นี่น่าสนใจ ใช่ครับแล้วมันจะน่าสนใจเวลาที่ถ้าเกิดต้อง Delivery เนี่ยกลายเป็นเป็นครีมข้นเนี่ยมันจะสามารถเดินทางได้โดยสะดวกไม่หกไม่ไม่เลอะเทอะง่ายต้องลองครับอันนี้ต้องลองเลยสำหรับใครก็ตามที่อยากจะทำขายนะครับเพราะลำพังแค่เราคุยกันแค่นี้ก็รู้สึกแล้วถึงความอร่อยอร่อยและความว้าวที่ลูกค้าจะได้รับไปอย่าลืมนะครับลองแล้วเนี่ยได้ผลอย่างไรแจ้งเรากลับมาด้วย
ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เมนูหน้าจะเป็นอะไรต้องติดตามกันนะครับวันนี้หมดเวลาเท่านี้แล้วนะครับขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์
ค่ะ
จะสุวรรณผมโกมุทคงเทศลากันเท่านี้สำหรับพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ